25 ครับ ข้อนี้ให้กราฟฮอร์โมนมานะครับ อันนี้คือกราฟปกตินะ เขาบอกว่าจากข้อมูลครับ ถ้าในวันที่ 21 ระดับฮอร์โมน X ไม่ลดลงต่อเนื่องไปจนเกินวันที่ 28 เมื่อเวลาผ่านไปประมาณ 2 สัปดาห์ จะตรวจพบฮอร์โมนใด และฮอร์โมนนั้นสร้างมาจากส่วนใด โอเคครับ เราลองมาดูนะ ฮอร์โมน X คืออะไรครับ จะเห็นว่าฮอร์โมน X เนี่ยมันเพิ่มขึ้นมานะครับในช่วงหลังจากที่มีการตกไข่นะ ฮอร์โมนที่เพิ่มขึ้นสูงครับ หลังจากที่มีการตกไข่เนี่ย ตัวนั้นนะครับก็คือฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนครับ ฮอร์โมน X นะครับคือฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนครับ จำไว้เลยนะครับ ลักษณะกราฟแบบนี้นะ ถ้าเกิดว่าไอช่วงหลังไข่ตกนะครับ และมันตัวที่พุ่งขึ้นมาสูงไงครับ แล้วกินช่วงยาวประมาณนึงเนี่ย อันนี้ครับคือตัวของโปรเจสเตอโรนครับ โปรเจสเตอโรนปกติครับ พอพุ่งขึ้นถึงมาเนี่ยครับประมาณถึงวันที่ 21 เนี่ย มันจะต้องค่อยๆลดลงนะครับ ระดับค่อยๆลดลงอย่างนี้เห็นไหม จะต้องค่อยๆลดลงจนวันที่ 28 เนี่ยครับ ระดับจะต่ำลงมากๆนะ อันนี้คือในกรณีปกติครับของการเกิดรอบเดือน แต่ถ้าเกิดว่ามีการตั้งครรภ์เกิดขึ้นครับ ถ้ามีการตั้งครรภ์เกิดขึ้นเนี่ยกราฟจะไม่เป็นอย่างนี้นะครับ โปรเจสเตอโรนครับจะรักษาระดับให้สูงต่อไปนะครับ จะไม่มีการตกลงนะ ในกรณีของคนที่ตั้งครรภ์นะครับ ระดับของมันเนี่ยครับโปรเจสเตอโรนเนี่ยจะสูงต่อไปครับ เพราะว่าตัวของโปรเจสเตอโรนมีส่วนช่วยนะครับในการฝังตัวของตัวอ่อนได้ครับ ดังนั้นต้องรักษาระดับเนี่ยให้สูงต่อไปนะ โอเคนะครับ อันนี้คือลักษณะนะครับการทำงานของฮอร์โมนที่แตกต่างกันครับ ระหว่างกรณีที่ตั้งครรภ์กับไม่ตั้งครรภ์นะ ถ้าไม่ตั้งครรภ์เนี่ยครับเกิดรอบเดือนทั่วไปเนี่ยโปรเจสเตอโรนจะต้องตกลงครับ แต่ถ้าเกิดว่ามีการปฏิสนธิและมีการตั้งครรภ์นะครับ โปรเจสเตอโรนเนี่ยจะต้องรักษาระดับให้สูงต่อไป โอเคนะครับ ข้อนี้ครับเขาบอกว่าระดับฮอร์โมน X ซึ่งเราดูแล้วครับว่าคือโปรเจสเตอโรนนะไม่ลดลงต่อเนื่อง อันนี้หมายความว่าอาจจะมีการปฏิสนธิและเกิดการตั้งครรภ์ขึ้นครับ ก็เลยมีการรักษาโปรเจสเตอโรนให้สูงต่อไป เขาก็เลยถามเขาว่าเมื่อเวลาผ่านไปอีก 2 สัปดาห์เนี่ยจะตรวจพบฮอร์โมนใด และฮอร์โมนนั้นสร้างมาจากส่วนใดโอเคครับฮอร์โมนตัวนี้ครับก็ต้องเป็นฮอร์โมนที่สามารถใช้ในการตรวจสอบการตั้งครรภ์ได้นะครับ เพราะว่าตอนนี้เราสามารถบอกได้นะครับ การที่โปรเจสเตอโรนเนี่ยไม่ตกลงแสดงว่ามีการตั้งครรภ์นะ ฮอร์โมนตัวนี้ครับต้องสัมพันธ์กับการตั้งครรภ์ครับก็คือฮอร์โมน HCG ครับ HCG เนี่ยครับเป็นฮอร์โมนที่มีความสัมพันธ์กับการตั้งครรภ์ครับ สามารถตรวจพบนะครับ HCG เนี่ยในปัสสาวะของผู้ตั้งครรภ์ได้ครับ เราก็เลยมีอุปกรณ์นะครับในการตรวจการตั้งครรภ์นะ อุปกรณ์ตัวนี้ครับ เป็นการตรวจนะครับว่ามี HCG เนี่ยปนมากับปัสสาวะหรือเปล่านะ ถ้าปนมาก็แสดงว่ามีการตั้งครรภ์เกิดขึ้นนะครับ โดย HCG ครับสร้างมาจากส่วนของรกนะครับ สร้างมาจากรกนะสำหรับ HCG ครับ ตอบข้อ 1 นะ โอเคนะครับ ข้อนี้ก็คือต้องประเมินให้ได้ครับว่าฮอร์โมน X เนี่ยมันคืออะไรครับ แล้วมันมีความสัมพันธ์นะครับกับการตั้งครรภ์ยังไงครับโอเคไหมประเด็นคือตรงนี้นะ กราฟตรงนี้พยายามมองให้ออกนะครับว่าแต่ละเส้นเนี่ยสื่อถึงฮอร์โมนอะไรนะ โปรเจสเตอโรนเนี่ยครับก็อย่างที่บอกไปครับว่าเป็นตัวที่กินช่วงกว้างครับ ช่วงกว้างเนี่ยในช่วงท้ายตรงนี้เห็นไหมแล้วก็ขึ้นมาสูงนะ ส่วนตัวที่เห็นชัดง่ายๆอีกตัวหนึ่งครับก็คือ LH ครับ LH เนี่ยครับมันจะเป็นตัวที่มีจุด peak สั้นๆของมันแบบนี้ครับเห็นไหมตรงนี้ครับคือส่วนของ LH ครับ อันนี้นะครับเป็นลักษณะกราฟของ LH นะ จะพุ่งขึ้นมาครับสั้นๆ ในเวลาสั้นๆนะครับ แต่ว่าพุ่งขึ้นมาค่อนข้างจะสูงครับ ก็เลยเห็นปลายยอดเนี่ยค่อนข้างจะแหลมครับ อันนี้คือลักษณะเด่นของกราฟ LH นะ ส่วนอีกตัวนึงครับ ตัวหนึ่งที่ในช่วงแรกเนี่ยค่อยๆ มีการเพิ่มขึ้นมาช้าๆอย่างนี้ครับ จนเพิ่มขึ้นมาสูงนะก็คือเอสโตรเจนครับ เอสโตรเจนนะครับเป็นฮอร์โมนที่เพิ่มขึ้นมาครับ หลังจากที่ตัวฟอลลิเคิลเนี่ยมีการเจริญเติบโตครับ อันนี้ครับ ตอนแรกเนี่ยครับฟอลลิเคิลในรังไข่เนี่ยจะค่อยมีการเจริญเติบโตนะครับ แล้วระหว่างที่ฟอลลิเคิลมีการเจริญเติบโตเนี่ยก็จะมีการสร้างเอสโตรเจนเข้ามาด้วยครับ แล้วตัวที่กระตุ้นนะครับให้ฟอลลิเคิลเจริญเติบโตครับก็คือตัวฮอร์โมน FSH ครับ FSH ก็จะเป็นอีกกราฟหนึ่งนะครับที่เหลืออยู่นะ ตัวนี้ครับเส้นนี้คือเส้นของ FSH ครับ ตัวนี้ตามชื่อของมันเลยครับ เป็นตัวที่กระตุ้นตัวฟอลลิเคิลนะครับให้มีการเจริญเติบโตครับ เห็นไหมมันมีการช่วยให้ฟอลลิเคิลเนี่ยครับค่อยๆมีการเจริญเติบโต ระหว่างที่ฟอลลิเคิลมีการเจริญเติบโตเนี่ยก็มีการสร้างเอสโตรเจนด้วยครับ ดังนั้น FSH เนี่ยมีผลนะครับทำให้เอสโตรเจนค่อยๆสูงขึ้นมาแบบนี้ได้ครับ กราฟเนี่ยครับตอนที่ค่อยๆมีการเพิ่มขึ้นสูงในช่วงแรกเนี่ยอันนี้ครับคือตัวเอสโตรเจน ผลของมันครับเกิดจากการที่ตัวฟอลลิเคิลเนี่ยสร้างเอสโตรเจนขึ้นมาครับ เสร็จแล้วก็จะมีการตกไข่ครับช่วงที่ LH เนี่ยพุ่งขึ้นถึงจุด peak นะครับตรงนี้จะมีการตกไข่ หลังจากที่มีการตกไข่แล้วครับโปรเจสเตอโรนเนี่ยก็จะค่อยสูงขึ้นครับ สูงขึ้นในระดับหนึ่งเนี่ยแล้วก็ค่อยตกลงไปครับในกรณีที่ไม่ตั้งครรภ์นะ แต่ถ้าเกิดว่าตั้งครรภ์เนี่ยก็จะมีการรักษาครับโปรเจสเตอโรนให้สูงต่อไปเรื่อยๆครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็สรุปให้นะครับในส่วนของเรื่องกราฟฮอร์โมนนะ